สวัสดีค่ะน้องๆ เราก็ยังอยู่กันที่วนอุทยานถ้ำเพชรถ้ำทองแล้วก็อาจารย์อ้อยนะคะ และเราสองคนก็ยังคงคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของระบบนิเวศที่มีความสมบูรณ์ของที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาหินปูน ซากดึกดำบรรพ์ป่าเบญจพรรณแล้วก็พืชสมุนไพรนานาชนิดที่ขึ้นปกคลุมอยู่ทั่วบริเวณนี้นะคะ แต่เห็นว่าที่นี่อะค่ะยังเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ป่าและพันธุ์ไม้หายากด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีทั้งสัตว์ป่าที่เอ่อเราไม่คาดคิดว่าจะป่าใกล้เมืองอย่างนี้จะมีเนาะ
โอ้
อ่าในในในอดีตเราก็จะพบเลียงผาด้วยอย่างเงี้ยค่ะเก้ง
ค่ะค่ะ
หมูป่า
อา
ช้างอย่างนี้นะอันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างของสัตว์ที่ค่อนข้างเอ่อเคลื่อนที่เร็วทั่วๆไปใช่
ค่ะ ทั่วๆไปรู้จักอืม
นอกจากนี้ยังมีเอ่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่ที่น่าสนใจที่อยู่ในถ้ำอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
อ่าเช่นแมงป่องแส้
อืม
จิ้งหรีดถ้ำอย่างเงี้ยค่ะเขาเขาไม่ได้ใช้ตาในการมองสิ่งแวดล้อมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เขาจะใช้หนวดแตะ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 เนื่องจากในถ้ำไม่มีแสงอย่างเงี้ยค่ะอ่ามีแมงกระดาน
อ๋อ ค่ะ
อ่ามีกุ้งบางชนิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งก็น่าสนใจหลากหลายอยู่ในส่วนของพืชก็
อืม โอ้
มีพืชที่เด่นๆของโลกอยู่ที่นี่ด้วย
ค่ะ โอ้โฮเอาเป็นเรื่องของสัตว์ก่อนดีกว่าค่ะอาจารย์ค่ะ
เออ เอาเรื่องสัตว์ก่อน
เรายังสามารถพบเจอสัตว์ที่มีแบบลักษณะแปลกๆอย่างที่อาจารย์บอกที่นี่อยู่ไหมคะ
เอ่อที่แปลกและล่าสุดเลยนะคะแล้วก็เด็กๆน่าจะได้เรียนรู้เนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม
ก็จะเป็นกุ้งถ้ำ
อุ๊ยเป็นยังไงคะ
นะคะ เราเรียกว่ากุ้งถ้ำตาบอดเนาะ
โอ้
อ่ากุ้งถ้ำตาบอดจริงๆแล้วมีตำแหน่งของจุดตาอยู่คู่หนึ่งแต่ว่าตาเขาเนี่ยค่ะจะใสเลยอ่ะก็คือ
ไม่มีตา อ๋อ
เขาก็ไม่ได้ใช้ตาในการมองเห็นใช่ใช่เขาก็จะใช้อวัยวะอื่นเนาะที่เราเรียกว่าระยางซึ่งมันอาจจะพัฒนาไปเป็นหนวด
มองอืม ค่ะ
เป็นขา
อ๋อ ค่ะ
อ่าเป็นขนเส้นเล็กๆตามขากุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่ง ตัวเนี้ยเราเจอเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขนาดตัวเขาจะประมาณ ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดเก้าเซนติเมตร
เล็กนิดเดียว
ใช่เล็กนิดเดียวนะคะลำตัวนี่ใสเลยค่ะปล้องเขาก็จะมีประมาณ
ค่ะ
สิบสอง หรือ สิบสาม ปล้อง
อื้อฮือ
นะคะ ใสตัวเนี่ยใสจนกระทั่งเราเห็นทางเดินอาหารสีส้มๆสีน้ำตาลในตัวเขาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าวค่ะ
แล้วก็น่ารักว่ายไปว่ายมาน่ารัก
ค่ะ
แต่เราไม่รู้ว่าใหม่หรือไม่ใหม่เนาะ
อืม
ก็เลยส่งต่อให้กับดอกเตอร์ละอศรีสนอเมืองซึ่งท่านอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ค่ะ
ท่านช่วยวินิจฉัยแล้วท่านก็ส่งตัวอย่างกุ้งที่เราเก็บตัวอย่างไปให้นะคะ ส่งไปเทียบกับกุ้งของต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วก็ผลก็ยืนยันกลับมาว่า เป็นกุ้งพันธุ์ใหม่ของไทยและเป็นกุ้งพันธุ์ใหม่ของโลกด้วย
โอ้โฮ สุดยอด
เออคือเป็นแบบขนาดเล็กสุดที่เราพบในประเทศไทยเลยนะ
อ๋อ ค่ะเขาชื่อกุ้งอะไรเหรอคะ
ใช่เออ เป็นชื่อวิทยาศาสตร์เนาะเราก็จะเรียกว่า
ค่ะ
ทีออสบีนาเกียรติวงศ์ชัยค่ะ
แล้วปัจจุบันเรายังพบกุ้งชนิดนี้ได้อีกไหมคะ
จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็เข้าไปสำรวจกันทุกปีนะคะแต่ไม่พบ
ค่ะ อืม
สันนิษฐานว่าปีนั้นออกเป็นหมื่นๆตัวนะคะ
ค่ะ
สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นรอบวงของการพักตัว
อ๋อ
ของกุ้งในการสืบพันธุ์หรือว่าเป็นการพักตัวของไข่
ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยยังไม่พบอืม
อืม เป็นความมหัศจรรย์แล้วก็ตื่นเต้นไปในตัวด้วยนะคะ
ใช่ใช่
คือต้องบอกแบบนี้ว่าไม่น่าเชื่อว่าสถานที่ที่อยู่ใกล้เมืองแบบนี้ค่ะ จะยังสามารถคงความสมบูรณ์ของธรรมชาติแล้วก็สัตว์ป่าไว้ได้ดีด้วย
ค่ะ ค่ะ
แต่เห็นว่านอกจากสัตว์ป่าแล้วที่นี่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับสมุนไพรแล้วก็พันไม้หายากด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นพืชชนิดหนึ่งค่ะ
อ๋อ
ชื่อว่าโมกราชินี
โอ้โฮ
ซึ่งซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าพืชที่เราเห็นกันทุกวันทุกวันเดินป่าผ่านกันบ่อยๆเนี่ยเป็นโมกราชินี
ค่ะ อืม
นะคะประวัติของโมกราชินีเองเนี่ยเดิมเนี่ยนะคะเขาจะระบุไว้เลยว่าพบที่จังหวัดสระบุรี
อ๋อค่ะ
แล้วแหล่งที่พบที่แรกเนี่ยก็คือที่วัดพระพุทธบาทอยู่อยู่ด้านหลังวัดนะคะอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้ค้นพบคนแรกคือดร.ธวัชชัยสันติสุขณณปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ท่านเก็บตัวอย่างได้ที่วัดพระพุทธบาท
ค่ะ
แล้วท่านก็ส่งไปเปรียบเทียบทั่วโลกเนาะก็คือจะผ่านมือนักพฤกษศาสตร์ของสวนพฤกษศาสตร์ทุกที่
ค่ะ
อ่าแล้วก็ ข้อมูลเนี่ยแจ้งกลับมาเมื่อสามสิบปีถัดมาก็คือเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เขาแจ้งข้อมูลกลับมาให้ดร.ธวัชชัยเพราะว่าเนี่ยเป็นพืชชนิดใหม่ของโลก
โอ
นะคะใช่สามสิบปีเลยนะคะในการคีย์ว่าเป็นชนิดใหม่ของโลก
้ ค่ะ โอ้โฮ
มันก็คือคนที่ช่วยท่านคีย์ก็คือคุณดีเจมิดเดิลตัน
ค่ะ
มันชื่อวิทยาศาสตร์ของโมกราชินีก็เลยได้ชื่อว่าริกเทีย สิริกิตี้
อืม
ดีเจ มิดเดิลตันแอนสันติสุข
ค่ะ ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้น คำว่าสิริกิตี้ในเป็นคำระบุชนิดของโมกราชินีนะคะ ดร.ธวัชชัยเนี่ยท่านตั้งถวายให้กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระพันปีหลวง
ค่ะ
เนื่องจาก เป็นดอกไม้ที่สวยมากเป็นดอกโมกที่สวยที่สุดในบรรดาโมกด้วยกัน
ค่ะ
นะขนาดเขาเนี่ยจะใหญ่กว่าเหรียญสิบบาทนิดนึงแล้วลักษณะเฉพาะคือตรงกลางเนี่ยจะมีระยางเส้นฝอยเล็กๆอ่ะสวยมาก
อืม ค่ะ
นะคะส่วนของเกสรตัวเมียเนี่ยจะเป็นเหมือนกับมือพนมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
สวยจริงๆแล้วก็สีขาวออกเขียวอ่อนบางคนก็เรียกขาวนวลนะคะ
อืม ค่ะ
จะมีห้ากลีบ
ค่ะ
กลีบเลี้ยงก็ห้ากลีบเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะแล้วก็เพียงแค่เรามองใบเขาเนี่ยนะคะเนี่ยเนี่ย
อืม
อ๋อทางทางทางด้านหน้าเราเนี่ยนะคะเนี่ยก็จะมีใช่ใช่แค่ใบเนี่ยค่ะก็ดกแล้วก็
ก็มีใช่ไหมคะ
สวย
โอ
สวยมากแล้วด้วย
้
นะคะ
เขามีกลิ่นหอมไหมคะ
หอมมากหอมจนกระทั่งมีอาจารย์จากมหาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะคะ
อืม
บอกว่าน่าจะนำไปทำน้ำหอมได้
อู้
ท่านก็เลยให้เราเก็บเนาะเก็บที่ร่วงๆแล้วเนี่ยค่ะแล้วก็เอาไปสกัดน้ำหอม
ค่ะ โอ้
ก็ได้ตั้งชื่อน้ำหอมว่าสิรินธารา แล้วก็ได้ถวายให้กับสมเด็จพระเทพ
อืม ค่ะ
เมื่อสักประมาณห้าปีที่แล้วมาเนี่ยค่ะ เป็นน้ำหอมที่หอมมากนะคะ
อ๋อ
แล้วก็
อืม
เป็นภูมิปัญญาที่เราน่าจะอนุรักษ์กันไว้เนาะ เพราะว่าเอามาผลิตน้ำหอมก็ได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โอ้โฮก็คือสวยงามด้วยแล้วก็หอมด้วยแบบนี้คือเขาเป็นพันธุ์ไม้หายากแล้วเราสามารถพบเจอได้ทั่วไปไหมคะ
อือ ใช่ ใช่ ทั่วไปไม่พบ เพราะว่าเราเรียกว่าไม้เฉพาะถิ่น
โอ้ อื
แล้วที่ที่ที่น่าอนุรักษ์มาก
ม
เพราะว่าเราไม่เคยเจอต้นเขาที่ขึ้นเองเล็กๆในพื้นที่ธรรมชาติเลย
ค่ะ
ใช่ ก็ทางวนอุทยานเนี่ยก็เลยเพาะเมล็ด
อืม
เมล็ดเขาเนี่ยจริงๆแล้วมันจะอยู่ในฝักที่มันเป็นคล้ายๆฝักของกับชวนชมเนี่ยคล้ายฝักลีลาวดี
ค่ะ
เพราะเป็นพืชวงเดียวกัน
ๆอ๋อ
เขาเป็นพืชวงอโปซีอี
ค่ะ
ซึ่ง ฝักจะมีรอยกระเล็กๆคล้ายกับรูให้อากาศเข้าไปค่ะฝักแก่จะเป็นสีดำโค้งเข้าหากันสวยมาก
ค่ะ อ
พอืแกะฝักออกดูเนี่ยหนึ่งฝักจะมีเมล็ดประมาณห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมล็ด
ม ค่ะ
เมล็ดจะออกสีน้ำตาลเข้มเกือบดำนะรีรีใหญ่กว่าเม็ดข้าวสารนิดนึงแล้วตรงปลายจะเป็นผู้ๆ
ค่ะ อืม
แปลว่าปลิวลอยไปตรงไหนก็ได้ในเขตวนอุทยานเนี่ยแต่เราไม่เคยพบต้นเล็กเขาเลย
นั่นสิคะ
เออ
แสดงว่าเขาอาจจะแบบมีอัตราการเจริญเติบโตที่ยากหน่อย
ใช่
อ
อาจืจะงอกยากหรืองอกแล้วเจอภาวะแล้งของเขาหินปูนอย่างเงี้ยเนาะ
ม ค่ะ
อืมก็เลยมีวิธีแก้อย่างหนึ่งคือทางวนอุทยานก็คือเพาะเมล็ดแจกใช่แล้วก็ให้คนพื้นราบเนี่ยนำไปปลูกกัน
เพาะเลยอ๋อ ค่ะ
ซึ่งก็เจริญเติบโตได้ดีทีเดียว
เอ
เออใช่ไม่ไม่สูญพันธุ์แล้วค่ะ
ค่ะ ดีที่สุดเลยค่ะ
อ่ะที่นี่เป็นแหล่งโมกราชินีที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดของประเทศไทย
ว้าว
และอุดมสมบูรณ์ที่สุดของโลกอีกแล้วเออ
นี่สุดยอดเลยล่ะค่ะ
ใช่ใช่
โอ้โฮอันนี้ก็สวยนะคะน่าถ่ายรูปมากเลย
สวยสวย
ถือว่าต้นไม้ที่นี่แบบหลากหลายและสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะอาจารย์
ใช่ใช่
เอ๊ะแล้วนอกจากต้นโมกราชินีที่ว่าเป็นพันไม้หายากแล้วอะค่ะ
อืม
ที่นี่ยังมีพันไม้หายากอื่นๆอีกไหมคะ
มีนะคะ
โอ้
ก็มีไม้เฉพาะถิ่นหลายชนิดเลยเนาะ
ค่ะ อืม
เอ่อเดี๋ยวแนะนำที่เอ่อสำคัญถัดจากโมกราชินีก่อนเนาะ
ค่ะ
เป็นต้นแคสันติสุขเนี่ยอยู่ใกล้ๆครูอ้อยเลยเนี่ยแต่นี่เป็นต้นเป็นต้นลูกเขาเนาะ
อุ๊ยต้นนี้เหรอคะ อ๋อ
ใช่แล้วก็ค้นพบโดยคนคนเดียวกับที่ท่านพบโมกราชินีก็คือพบโดยดรธวัชชัยสันติสุข
อืม อา
เราก็เลยตั้งชื่อให้เขาว่า
ค่ะ
แคสันติสุข
โอ้โฮ
ก็จะออกดอกในฤดูหนาวเนาะเป็นสีชมพูอมม่วงสวยมากค่ะ
อ๋อปกติแค
สวยเหมือนซากุระ
อืม
ใช่ใช่ปกติแคจะเหมือนดอกแคที่เราจิ้มน้ำพริกใช่ไหม
สีขาว
ใช่แต่ว่าแคอันนี้จะเป็นดอกที่บานออกเป็นปากแตรเป็นช่อสวย
ค่ะ อ๋อ
สวยมากในเวิ้งเนี่ยนอกจากเราจะพบแคสันติสุขแล้วเนี่ยเนาะ
ค่ะ
เรายังพบพืชสมุนไพรอื่นๆด้วย
มีอะไรอีกบ้างคะ
ใช่ไหมอย่างที่ที่หนูถ่ายเมื่อกี้ก็จะเป็น เอ่อพลูช้าง
อันนี้ก็สมุนไพรเหรอคะ
ใช่ ก็คือผลข้องเขาเนี่ยค่ะจะมีรสฉ่ำเย็นเหมือนแตงโมหอมๆยังไงอย่างนั้นเลย
โอ โอ้พูดแล้วหิวน้ำเลย
ใช่ จริง ดับกระหายคลายร้อนได้ดีมากเลย
<laughs> ค่ะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นสลัดไดอย่างเงี้ยนะคะ
ที่เป็นเหมือนหนามๆนี่เหรอคะ
ใช่นะ ใครที่คิดว่าเอ๊ะกระบองเพชรหรือว่าแก้วมังกรหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ
อืม
เป็นสลัดไดซึ่งคนโบราณเนี่ยเขาจะใช้ยางของสลัดไดเนี่ยค่ะ เอาไปทำให้มันสุกอ่ะ พอมันสุกแล้วเนี่ยเขาเรียกว่า
ค่ะ
สตุนะ ภาษาหมอยาเนี่ยเขาเรียกสตุ มันจะเป็นสีน้ำตาลดำอ่ะ
ค่ะ
ก็จะใช้เป็นยาระบายได้
แล้วกินเข้าไปเหรอคะ
ใช่ แต่ว่าก็ต้องต้องต้องมีส่วนผสมที่เหมาะสมกับสมุนไพรอื่นเนาะ
อ๋อ
เพราะว่าไม่ไม่ได้เป็นตำรับเดี่ยวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ เนี่ยใกล้ๆเราเนาะ
อ๋อ
นอกจากที่พูดไปแล้วเนี่ย ใกล้ๆตรงเนี้ยเลยนะ เราก็ยังเห็นพืชชนิดอื่นๆอีกนะคะ
ค่ะ
ด้านหลังเราเนี่ยก็จะเป็นเฟิร์นอย่างเงี้ย เป็นกระแตไต่ไม้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไอใบยาวๆหน่อย
อ่า ใช่ใช่ใช่ ก็หัวของเขาเนี่ยสามารถแก้โรคเบาหวานได้
ค่ะ อืม
จะหวานกรอบคล้ายกับมันแก้วอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อ
ค่ะ น่ะ เรียกพื้นนี่ก็ยังเป็นโมกราชินีนะแต่พระเอกอีกชนิดหนึ่งก็อยู่แถวนี้เหมือนกันนะคะ
ทอดค่ะ
อยู่ในเวิ้งข้างหลังเนี่ยค่ะ
ค่ะ
จะเป็นพืชที่เราเรียกว่าบัวสันโดษ
อืมเป็นดอกบัว
แต่เป็นกล้วยไม้ เป็นกล้วยไม้ดิน
อ๋อ
ซึ่งกล้วยไม้เนี่ยจริงๆมันจะมีอิงอาศัยที่มันขึ้นอยู่ตามต้นไม้ด้วยใช่ไหมแต่อันนี้เขาขึ้นบนดินนะคะ
ใช่ใช่ ค่ะ
เราเลยเรียกว่ากล้วยไม้ดิน
อ๋อ
ซึ่ง ตัวตัวหัวของเขาเนี่ยค่ะ ก็สามารถใช้เป็นยาบำรุงกำลัง บำรุงหัวใจ
อืม
ลดความดันโลหิตสูงได้
ค่ะ
เขามีชื่อวิทยาศาสตร์ เอ่อ เขาเรียกอะไร มีชื่อวิทยาศาสตร์ด้วยเนาะ
ค่ะ
เขาเป็นพืชอยู่ในวงกล้วยไม้นะเขาเรียกออคิดิซี่
ค่ะ อืม
นะคะ แล้วก็ชื่อวิทยชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาเนี่ยคือเวอร์บิเลียนะอาราโกนา
อา ค่ะ
อ่ะก็เป็นเป็นไม้ที่คิดว่า อุ้ย แค่ใบเนี่ยก็สวยแล้วแต่ตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
น้องๆที่ได้ดูเทปนี้ก็จะเห็นดอกด้วย ซึ่งเป็นบุญตามากครูอยู่ที่นี่มาหลายปีเนี่ย
อืม ค่ะ
ไม่เคยเห็นดอกเขาเลย แต่ว่าใช่ใช่พอได้ได้ได้ดูกันรอบนี้เราเห็นดอกเขาด้วย
จริงเหรอคะ <laughs> ค่ะ โอ๊ย
หลังจากดอกโรยไปแล้วเนี่ยถึงจะเป็นใบตรงฝนชุกๆจะเป็นใบ
อืม อ
และพอืเข้าแล้งปุ๊บเนี่ยเขาก็จะทิ้งใบหายไปเลย
ม ค่ะ
แล้วโผล่มาอีกทีประมาณเมษาพฤษภาเนี่ยให้เราเห็นดอกอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โฮแสดงว่าโชคดีมากเลยเดี๋ยวไปถ่ายรูปเสียหน่อยค่ะ
อ่า ใช่ ใช่ไปถ่ายรูปกันเนาะนี่มีกล้วยครกนะคะน่ะยางเขารักษาแผลอักเสบได้อย่างนี้เป็นต้น
ที่เป็นลักษณะต้นกล้วยนั้นเลย
ใช่ใช่เขาเรียกกล้วยกล้วยครกอย่างเงี้ยนะคะ
อืมแล้วเขามีลูกไหมคะ
เอ่อมีค่ะลูกก็ทานได้แต่ว่าเม็ดเยอะเนาะเราก็เลยไม่นิยมทานกันแต่ก็คือใช้ผลกล้วยเนี่ยก็เป็นยาแก้อักเสบได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ โอ้โฮ
นอกจากนี้ยังมีอื่นๆอีกเยอะเลยนะเช่นเช่นตะคร้ออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
กระเบาลิงเนาะเนี่ยใกล้ๆนี่ก็จะมีจันผาด้วยเห็นไหม
อ๋อ
คือคือเยอะไปหมดแล้วก็ทุกต้นก็เป็นยาอย่างอย่างที่คุณครูบอกไปเนี่ยแหละ
ค่ะ
ใช่
โอ้โฮ
น่าสนใจไหม
ใช่ค่ะ คือเรียกได้ว่าเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติเลย
อืม ใช่ใช่
อยากจะบอกแบบนี้เลยค่ะว่าจริงๆแล้วที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ครบวงจรเลยนะคะ
ค่ะ
ทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชั้นหิน แร่ธาตุ สัตว์ป่า แล้วก็พันไม้ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะมาที่นี่ก็มาได้ เพราะต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าเรื่องราวที่อาจารย์อ้อยเล่าเนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติที่นี่เลย ถ้าอยากต่อยอดความรู้นะคะ น้องๆมาที่นี่ก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่สะดวกมานะคะ พี่สายหวังว่า Virtual Reality Tour ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาได้ เพราะความรู้อยู่รอบๆตัวเราเลยค่ะ บ๊ายบาย